คนคลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับการเลือกกิ้งก่าทะเลทราย เบี๊ยดดราก้อนนะครับ ซึ่งวิธีเลือกง่ายๆเลยทุกคนสังเกตนะครับ ในกระบะเนี้ยจะมีอยู่หนึ่งตัวที่ไม่ควรเลือกทุกคนเห็นไหมเอ่ย เอ๊ จะมีใครเห็นไหมเอ่ยว่าควรจะไม่เลือกตัวไหนดี นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้เราให้น้องกินเยอะเกินไปนะครับ น้องเลยอ้วกออกมาทุกคนท้องอืดนะครับ นี่เลย แต่ว่าแบบนี้เราควรจะแบบเน้นพวกผักนะครับ วันนี้ก็คือให้น้องกินไปแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ต้องค่อนข้างใช้เวลาในการแบบกว่าน้องจะฟื้นตัวกลับมาปกตินะครับสำหรับตัวที่ควรเลือกนะครับ ลักษณะของเบียดที่ควรเลือกนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้เลยกระปี้กระเป๋านะครับ กระตือรือร้น ตาจะต้องสดใสแบบนี้เลย ที่สำคัญดูโคนหางทุกคนโคนหางจะต้องแน่นแบบนี้นะครับ ลักษณะพื้นผิวของน้องเนี่ยก็จะต้องไม่มีตุ่มไม่มีแผลนะครับ ไม่มีความด่าง สีสันยอดฮิตตลอดกาลก็จะเป็นสีนะครับ สีนี้เลยโทนแดงดำนะครับ ทุกคนบ้านเราเนี่ยนิยมมากๆนะครับ ไม่ว่าจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนก็จะเป็นโทนแบบนี้นะครับ ในกระบะนี้ก็จะมี half dark นะครับ เป็นลูกครึ่งระหว่าง dark red กับอ่าลูกครึ่งของ dark red นะครับ มาชนกันเป็นตัว half นะครับ ในกระบะนี้นะครับ พวก half ก็จะมีลักษณะสีเป็นโทนแบบนี้นะครับ ออกส้มแดงนะครับ ออกดำก็มีบางตัวนะครับสำหรับโทน dark นะครับ ทุกคนก็จะเป็นโทนนี้นะครับ ตัวนี้ก็นิยมเลี้ยงกันมากๆนะครับ ในคนไทยแล้วก็ต่างชาตินี่เลย ก็จะมีความคำเหม่าดำแล้วก็มีความแบบว่าสีออกแดงดำนะครับ เป็นสี dark red นั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งตัวไซส์ใหญ่นะครับ นี่เลยจะเอามาโชว์ให้ดู ตัวนี้อาจจะไม่ได้ดำมากนะครับ เพราะน้องเป็น hypo dark red นะครับ ก็ถือว่าตัวจริงก็สวยมากๆ เป็นตัวที่สวยเหมือนกัน แต่ว่าไม่ค่อยดำเท่าไหร่ แต่ความสมบูรณ์เนี่ยเห็นปะเบียร์ถ้าสุขภาพดีเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู ถ้าตัวใหญ่ก็จะค่อนข้างเห็นชัด เนี่ยตาเอยจมูกเห็นไหมจมูกทั้งสองข้างจะต้องโล่งด้วยนะครับ แล้วก็โคนหางที่แบบที่บอกก็คือไม่ผอมแล้วก็หลังเนี่ยเห็นปะไม่ขึ้นแบบหนาม เพราะว่าบางคนอ่ะเลือกเบียร์เนี่ยเอาตัวนิ่งๆ แบบนี้ไม่ได้นะครับ ทุกคนต้องเลือกตัวที่กระปี้กระเป๋านิดนึง